แม่นำสองสีเมืองราชธานีมีที่เดียวที่สยามแต่น้ำสองห่นใจงามเมืองละเบือเลือนนำว่างา พาทุกท่านมาชมถนนในเขตเทศบาลนครอ,อุบลน,นะครับพี่น้องเนาะถนนรา้งสภาพมาเบิงมือน,นีดก็คือถนนบุรพาในแล้วก็ถนนเคลื่อนท่านี่ครับพี่น้องถ้าเริ่มจากซี่แยกบุรพาในตัดกับอุปริสานะสายมือออกไปบนตะการครับขวามือไปหนากองบินยิเวศไปสนามบินครับผมออกไปใช้ย่างกูลครับไปเจียงสนิทครับบน,นี้ มองนี่เฮินว่าบานดูครับพี่น้องข้างหนาเฮ้าสิเป็นตลาดบันดูครับจากเนื้อลงไปไต่ครับผมหถดลายครับอยู่ในตลาดตลาดบันดูครับ ใสยมือข้างหนาขึ้นตลาดบรรดูครับผมแยกข้างหนาเนี่ยเขาแยกกว่าแยกบุรพานตัดกับแยกบุรพานตัดกับถนนสุริยาตครับผม โรงพาบนตันกับสุริยาครับข้างหน้าไฟแดงข้างหน้าแยากกรุงไทยครับธนาคารกรุงไทยครับแยกธนาคารกรุงไทยขวามือไปโรงพยาบาลสัประสิทธิ์ครับผมออกไปเส้นทันเลยครับเบญนจะม,มามหาลัยเส้นทันครับใส่มือไปวัดศีประดูครับผมออกหัวบ้างนอกก็ได้ครับ แยกข้างหนา้าไฟแดงข้างหนา้าที่เห็นขว้ามือไปโรงแรมไล่ลท่องเขาไปในในเมืองตลาดน้อยครับผมสายมือไปบอมบัดรับไฟกำลังเ,าเ้านแหมเห็นนี่ครับสายมือไปบอมบัดขวามือไปลายทองไปตลาดน้อยครับแล้วก็ออกไปถนนอุปราชครับ รอไฟเขียวนิดนึงครับส่วนเทาเศร้าครับพี่น้องตีหากว่าครับทำมือในห้องมาถ่ายทำตีหากว่ายังโบกม่งครับยังมืด,ดครับฝากแล,ล้วสลัวสลัวครับผม เนทางต่อครับถนนบุรพาในบอยหน้าบันไดครับพี่น้องแต่จะสุดแล้วแยกข้างหน้าที่เราเห็นไฟแดงครับแยกโรงพยาบาลอุบลรักครับโรงพยาบาลอุบลรักขวามือไปวัดพุนแพนแล้วก็ไปจวนผัวไปทงซืเมืองครับขวามือส่วนสายมือไปบอมบัดออก ออกบันดูครับผมแยกนี้ครับเตือเครื่องสูงสายมือคือโ,โรงพยาบานบนลโรงพยาบาลอุบลรักครับสามแยกข้างหนาพี่น้องสามแยกข้างหนาสายมือไปวาลินครับขามสะพานสมเด็จยะหนึ่งร้อยปีสมเด็จย่าครับสามแยก หนึ่งร้อยปีสมเด็จย่าครับสินทดถนนบุรพาในครับขาเลียวข้าเรียวข,ขวาไปห้าสิบเขาสู่ถนนเคลื่อนท่านี่ครับพี่น้องเขาสู้ถนนเคลื่อนท่านี่ครับพี่น้อง เคลื่อนทานีเป็นถนนสั้นเคลื่อนเมนำมเนนะพี่น,พน้องนะสมัยโบราณครับผมประมาณลอยเมตรจะเป็นสามแยกเคลื่อนทานีตัดกับถนนพนเพนครับผมฮาสิไทยไปให้พี่น้องเบ่งครับ สายมือโรงเรียนเทศบาลบุรพาครับผมสายมือข้างหน้าวัดไต่เท่งครับขวามือวัดเหลียบครับซี่แยกไฟแดงข้างหน้าถนนแคนท่านีตัดกับถนนเทพยุธีครับสายมือลงแม่น้ำมูลขวามือไปจวนผัวไปสนามบินครับผม โรงพยาบาลสประสิทธิ์พร้อมครับรอสัญญาณไฟเขียวนิดหนึ่งเดินทางต่อครับพี่นอ้องส,อง,สองสอกเศร้าครับเก็บบรรยากาศมาฝากพี่น้องครับ นีงพอได้แจ้งปัญดาครับยังบุท่านเด้ถเทงหกโมงนะพี่น้องเนะาะจ่วนนี้เขาเดินแต่สาเพื่อเพื่อไปบวยรถติดมันถ่ายทำสะดวกครับขวามือเป็นอาคารเทศบาลน,นครครับผมคานโดยไปอีกนิดนึงออมสินครับธนาคารออมสินสาขายุทธพันฑ์ครับ ตัวนี้ถนนยุทธพัน์ตัดกับถนนขันทานีครับผมแยกตัวนี้ขวามือเป็นตัวลุงทงซีเมืองครับแยกข้างหน้าแยกง่ายครับพี่น้องแยกถนนอุปราชตัดกับถนนเขอนทานีครับ ก่อนสิอดแยกี่คว้ามือเป็นพิธัพั์แห่งชาติอุวนรัานีครับใส่มือไปว่ารินชําหลาบครับขึ้นสะพานเสรีประชาธิปไตยครับคว้ามือไปออกไปถนนชยางกูลครับออกไปหนาจ,จะเลื่อนครับผมมุมที่ท่านมองเห็นอยู่ทั้งข้างหน้าก็คืออาวัดศรีวนรัตนารามครับ ใช่เมื่อนี่เป็นหอสมุด์มั้งครับใกล้ที่ส้นสุดถนนเคลื่อนท่านี่แหละครับพี่น้องสุดหลัวของวัดศรีบนรัตนารามครับผมแต่จะเป็นจุดสิ้นสุดของถนนเขื่อนท่านี้นะพี่น้องเนาะตรงสามแยกนะครับผม้งางลามนะครับ